สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ วันที่ 12 พฤษภาคม 2565 นะครับกรมสารนิเทศกระทรวงการต่างประเทศได้มีการให้ข้อมูลนะครับว่าเมื่อวันที่ 9 ถึงวันที่ 10 พฤษภาคม 2565 นายธานีทองภักดีปลัดกระทรวงการต่างประเทศและพลเอกวรเกียรติรัตนานนท์ปลัดกระทรวงกลาโหมเข้าร่วมการประชุม Thailand US Strategic and Defense Dialogue ครั้งที่ 1 ที่กรุงวอชิงตันสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นการหารือที่จัดขึ้นภายหลังการหารือยุทธศาสตร์ไทยสหรัฐครั้งที่ 8 ของกระทรวงการต่างประเทศและการหารือยุทธศาสตร์ด้านการป้องกันประเทศไทยสหรัฐครั้งที่ 7 ของกระทรวงกลาโหมเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 2565 เพื่อหารือแนวทางส่งเสริมความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์และความร่วมมือระหว่างกันที่มีอยู่ในทุกๆมิติอย่างครอบคลุมทั้งในมิติด้านการเมืองความมั่นคงการกระชับความเป็นหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจและการเสริมสร้างความสัมพันธ์การเชื่อมโยงระหว่างประชาชนของสองประเทศตลอดจนการเสริมสร้างสภาวะแวดล้อมระหว่างประเทศที่เอื้อต่อสันติภาพและการฟื้นฟูเศรษฐกิจจากสถานการณ์โควิด -19 โดยฝ่ายสหรัฐมีนายแดเนียล คริสเทนบิงผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐด้านกิจการเอเชียตะวันออกและแปซิฟิกรวมถึงทางด้านนายอีไลแรดเนอร์ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสหรัฐด้านกิจการความมั่นคงอินโดแปซิฟิกเป็นประธานร่วมฝ่ายสหรัฐ ทั้งสองฝ่ายได้ย้ำความสัมพันธ์พันธมิตรไทยสหรัฐที่ยาวนานบนพื้นฐานของค่านิยมและผลประโยชน์ร่วมกันซึ่งมีการส่วนช่วยเสริมสร้างสันติภาพและความเจริญรุ่งเรืองของภูมิภาคมาหลายทศวรรษโดยในโอกาสนี้ที่จะครบรอบ 190 ปีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยสหรัฐในปี 2566 ทั้งสองฝ่ายได้หารือถึงแนวทางการดำเนินการร่วมมือเพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ในทุกมิติรวมทั้งการจัดตั้งคณะทำงานเพื่อพิจารณาการจัดกิจกรรมร่วมกันในโอกาสสำคัญดังกล่าวโดยเฉพาะการส่งเสริมความร่วมมือระดับประชาชนและกิจกรรมที่จะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนของทั้งสองฝ่ายด้วยนะครับ ที่ประชุมได้หารือถึงแนวทางการเสริมสร้างความเป็นหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจไทยสหรัฐในทุกๆมิติอย่างครอบคลุมอาทิความร่วมมือด้านการลงทุนและการพัฒนาในมิติต่างๆโดยเฉพาะการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศการพัฒนาพลังงานสะอาดและพลังงานทดแทนอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าและเศรษฐกิจดิจิทัลการส่งเสริมความมั่นคงของมนุษย์การให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและการพัฒนาอย่างยั่งยืนความร่วมมือในการรับมือกับภัยคุกคามรูปแบบใหม่อาทิความมั่นคงทางไซเบอร์ความมั่นคงทางทะเลการต่อต้านการก่อการร้ายและอาชญากรรมข้ามชาติความมั่นคงด้านสาธารณสุขและวิกฤตการณ์ด้านสิ่งแวดล้อม ทั้งสองฝ่ายยังได้แลกเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับสถานการณ์โลกและภูมิรัฐศาสตร์ในภูมิภาครวมทั้งการส่งเสริมความร่วมมือในระดับภูมิภาคและอนุภูมิภาคโดยเฉพาะความร่วมมืออาเซียนสหรัฐการเพิ่มพูนความร่วมมือการพัฒนาในอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงผ่านยุทธศาสตร์ความร่วมมือทางเศรษฐกิจอิรวดีเจ้าพระยาแม่โขงนะครับและกรอบความร่วมมือหุ้นส่วนลุ่มน้ำโขงสหรัฐนอกจากนี้ที่ประชุมยังได้หารือถึงวาระการเป็นเจ้าภาพการประชุมเอเปกของประเทศไทยในปีนี้และการทำงานร่วมกันเพื่อการเปลี่ยนผ่านอย่างไร้รอยต่อไปสู่วาระการเป็นเจ้าภาพของสหรัฐในปี 2566 โดยเฉพาะในประเด็นที่ทั้งสองประเทศให้ความสำคัญและถือเป็นประโยชน์ร่วมกันของภูมิภาค การหารือยุทธศาสตร์ไทยสหรัฐและการหารือยุทธศาสตร์ด้านการป้องกันประเทศไทยสหรัฐเป็นการหารือที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อหารือถึงแนวทางความร่วมมือทางยุทธศาสตร์ของความร่วมมือระหว่างไทยและสหรัฐในปัจจุบันและอนาคตด้วยนี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับประเทศไทยและก็กิจการด้านต่างประเทศรวมถึงด้านความมั่นคงของกระทรวงกลาโหมระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกาก็นำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ